เดี๋ยววันนี้พี่เอจะพาไปดูกันนะคะ ว่าพี่เอมาทำอะไรกันที่ ดี โอ ดี Biotech กัน
เราจะขึ้นไปส่งห้องแลบต่างๆกันค่ะ
ห้องแลบว่าป่าจะเรามาผลิตกันได้เป็นแบบนี้
ห้องนี้จะเป็นห้องสำหรับตรวจวิเคราะห์หาสารตกค้างที่อาจหลงเหลืออยู่ในวัตถุดิบหรือว่าสารสกัดต่างๆ ซึ่งในกระบวนการผลิตของเราเนี่ยได้รับมาตรฐานการรับรองระดับสากลเลยนะคะ
ครับ
ซึ่งผลิตภัณฑ์ A Secret Multi Collagen Plus Vitamin ตัวนี้ค่ะ
ครับ
ได้รับการตรวจสอบก่อนที่จะผลิต
อันที่ตรวจสารตกค้างเนี่ยก็แน่นอนได้ว่าผลิตภัณฑ์ เอ ซี เจ็ด เนี่ยไม่มีสารตกค้าง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะลูกค้าหนึ่งกล่องก็คือสิบซองนะคะ นี่ค่ะ น้องๆดูแลทุกอย่างนะคะ ถูกสุขลักษณะกันนะคะ สะอาดปลอดภัย เพราะฉะนั้นผู้บริโภคไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ
ทางบริษัทของเรานะครับ ได้รับรองคุณภาพมาตรฐานตั้งแต่ ไอ เอส โอ สองหมื่นสอง จี เอช พี and HACCP รวมถึง จี เอ็ม พี ด้วย รวมถึงการขอรับรองฮาลาล ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง ด้านสิ่งแวดล้อม
Cubic Mixer นะฮะ
อ๋อ ไอตัวที่เราผสมไว้มันเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะ
ผลิตภัณฑ์ของเราได้รวบรวมสารสกัดที่มีส่วนในการเพิ่มความยาวของเทโลเมียร์จึงทำให้ผิวของเราค่ะอ่อนกว่าวัย รวมถึงเซลล์ต่างๆในร่างกายก็จะมีอายุขัยเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
เอซิเครต Multi Collagen Plus วิตามิน คอลลาเจนที่พี่เอเลือกแล้วสำหรับทุกคนในครอบครัวพี่เอนะคะ